แล้วโดนลาอดาบนยิงครับยิงครับโนเทลครับเรียบร้อยครับ solo kill เลยฮะชักช็อตไม่ติดต้นไม้ด้วยแล้วมาครับเอมเบอร์มันไส้ลุงเฟียแล้วกันยังไงเฟียโดนขึงตายแน่นอนเลยเชคเกอร์ครับตำแหน่งดีมากเลยฮะตรงนี้ฟิชเชอร์ปิดและตีลงเรียบร้อยไปหนึ่งศพครับอีมาการตีให้ยังไงว้าวลงมาตีเอมาด้วยเชอร์ช็อตมาแม่บลิงหลบไปครับซูเมแต่ติดอุ้ยอุ้ยยังไงอุ้ยไม่น่ารอดครับนี้กลิ้งมาด้านหลังครับโบเซโดนหมัดมาไว้เฟียมาจังหวะนี้โดนอยู่ครับยังไงดีจัดการซับไปก่อนอันตีไล่มาครับอีแล้วก็เก็บไปได้ครับเป็นเฟียตายไปแอคโคสแลมมาก่อนตายครับไม่น่ารอดบีดีเฟียช่วยไม่ใช่เฟียซูเมช่วยไม่ทันครับฉันก็จอดติดยูนิเวอร์สเอาไว้
เอาไปเรื่อยๆนี้
สตันยาวๆแล้วยังไงจะกรีดไหมกรีดมาได้หนึ่งศพเป็นเลยแฉกไปโบยเซเว่นแล้วครับไม่รออยู่ดี double kill ของซูเมลรออยู่นานครับยูนิเวอร์สหมัดเมาใส่เอาไว้ครับอีแชปกันมาครับยังไงดีสกรีมไม่โดนไหมเมื่อกี้แล้วบลิงหลบมาก่อนยูนิเวอร์สบอกเอางานเข้าตูเลยสโนว์บอลหลบแล้วกันยื้อเวลานิดหนึ่งครับแล้วซูเมลจะไปไหนดีฮะรอ cooldown warp เหมือนจะทราบนะครับ
โอ้ยูนิเวอร์
ฟิชเชอร์ปิดกันมาแล้วโอ้โหเห็นขนาดนี้ซูเมลยังรอกรีดอยู่ไอชาเปิดมาที่เอาไว้เข้ามาสกรีนวงไหลแล้วกรีดไปก็เก็บเอกิสเป็นช้างของคาสครับโอ้สวยงามเหลือเกินแย่งมาแล้วโคสแลมก่อนตายจากนี้ดีเรียบร้อยไปครับโบนยังไงลอยขึ้นฟ้าตายไปด้านหลังมาสโลได้สวยครับไอไล่จิ้มยูนิเวิร์สอยู่ช็อตนี้ยังไงยูนิเวิร์สยังยื้อแล้วกดสติ๊กมาแม่ยังไงด้านล่างฟาต้าเจ็บหนักมันก็เรียบร้อยไปเสียเอกิสครับและอีกครับอันติจะโอ้อันติก็ติด cooldown จะ warp กลับก็ตายอยู่ดี เสร็จอุ้ยดิฮะยืนนิ่งๆแบบนี้แล้ว 4 ตัวเลยครับครับตอนนี้แล้วไงฟิชเชอร์ไม่โดนอะไรและเตะเข้ามาโอ้ยังไงต่อครับโบเซนยังรอดอยู่กลิ้งกันมาด้านหลังครับเอาเรียบร้อยครับได้โบเซนไปก่อนแล้วกรีดมาได้ในศพครับเป็นโรเทลอันติแล้วก็แชปแล้วก็กลับแอคโคสแลมมิสซอรี่ไว้แล้วหาย3ศพทันทีครับ
ออมมาทุกทิศทาง
แล้วไงต่อครับฟาต้าโดนแล้วครับแบบนี้ฟิชเชอร์ปิดมาที่ฟาต้าตีอยู่ครับยังไงดีฮะอุ้ยเข้ามาช่วยด้านหลังโดนแชปไปดียังไงฮะฟาต้าไหวไหมเผาคืนได้เป็นควีนไปครับ โอ้โห ฟาต้ามานาหมด warp กลับไม่ warp กลับมาโดนหมัดลอยฟ้าเบอร์อติไล่มาครับสองคนนี้ลูเฟียไงโอ้ขึงสองเรียบร้อยไปหนึ่งศพยังไงพายุหลบมาก่อนครับไอโคแซมมาครับยังไงพีพีดีติดหนักติดด้านหลังอยู่โดนช็อตสโลกันมาฮะแชร์ต่อแบบนี้พีพีดีไม่มีฮิวครับจากอุ้ยยังรอดฟิชเชอร์มาแล้วฟิชเชอร์ปิดทางมาแล้วกรีดสามตัวอติลงมาแล้วหายไปหนึ่งศพครับเรื่องของ
เอ็มเรียบร้อยครับ
อีไปฮะ แบ็คคิงบาร์ยูนิเวิร์สไล่ต่อที่ฟาตันเสร็จอีกหนึ่งศพโบเซเว่นครับอียังไงไม่ใช่อีซีโนเทลโอ้เรียกอีบ่อยจังช่วงนี้
อีไม่กลับไม่กลับแล้วอะไรจะเดินเข้ามา
ป้าบเข้าให้ยังไงฉีดเดกอนมาอันติตุ่มตามตายครับแล้วตรงกลางมีเรื่องต่อครับตรงนี้แบล็คคิงบาร์และกรีนไล่ฟาต้ากันมายังไงดีฟาต้าอีกหนึ่งจิ้มแบล็คคิงบาร์ไล่เหมือนกันครับซูเมโอ้โห ไอ้ศาสตร์ดักหลังครับเฟียโดนเทอร์ช็อตเอาไว้ครับช่วยลุงเฟียไงดีไม่มาอยู่เหมือนกันไล่จิ้มสวนขึ้นมาโนเทลก็ตายไปก่อนครับ นี่จะวาร์ปกลับบ้านโบเซนวาร์ปกลับได้แต่มิสเซอรี่ไม่มีอะไรจะกลับครับก็เขาส่งกลับสินโมเอครับ
กลับแล้วกันฮะ
แล้วหมัดเมาหายหรือเปล่าโบเซนเรียบร้อยไปก่อนหนึ่งศพอันติโนเทลมาแล้วไงฮะโดนศพตัวด้านหลังครับตรงนี้แบล็คคิงบาร์มายิงฟรีครับเฟียแล้วกดฆ่าตัวตายอีกรอบนะครับมิสเซอรี่ยังไงดีฮะโนเทลตายหนึ่งศพนี่โดนฉีดเดกอนมาแล้วก็หายหมดทั้งทีม
GG ได้เลยฮะ
GG เรียบร้อย ฟิชเชอร์ปิดกันมาแล้วฮะยิงต่อได้ไลออนมาเอาดักข้างหลังเอาอยู่ยังไงโดน stun ไว้จังหวะนี้ยังโดนยิงอยู่คอดาวขวางไว้ฮะเทคไว้ก่อนครับมีฮิวมาช่วยครับโอ้แล้ววาร์ปมา2แสงแบบนี้ยกเลิกไปหนึ่งฮะ ซูเมลมาจะกรีดใครไหม เข้ามากรีดโอ้สองตัวลิงมาก่อนครับอี ฟิชเชอร์ปิดมาจากนี้ฮิวช่วยซูเมลไว้ครับจะเอาเข้าสกรีนใส่ไม่ได้ครับผมยังไงครับโดนอ้อมมาฟิชเชอร์ปิดนี่ขนาดเห็นก่อนแล้วนะฮะแล้วลนก่อมาครับแอคเข้ามาแล้วอ้าวทั้งขุบทั้งคอเอางงเอาโดนยิงอยู่ยังไงโบเซนมาเผาไว้ก่อนแอคโคสแลมขวางไว้ตรงนี้ด้านหลังครับบิสดี้ก็มาเหมือนกันอาติโลลกีสวยคือแล้วเกรฟมาสวยจริงๆครับ
มีลิงโอช่วยอยู่
PPD triple kill ของซูเมลยังไม่จบแค่นั้นโดนเทลโดนยิงฟรีเรียบร้อยในศพครับยังไงโดนมาคอดาล ultra kill แล้วก็ซูเมลตามต่อแรมแรมเป็ดแรมไปหรือเปล่าแรมไปหรือเปล่ายังไงเรียบร้อยครับจังหวะนี้ เขาเห็นก่อนแล้วฮะยังไงฮะเข้ามา
โอ้
blink ให้โดนต่อหน้าเลยครับเปิดคอเอาไว้เรือโลเคตมาช่วยไอ้ไงอุ้ยรออยู่แล้วรออยู่แล้วอันติลงโนเทลยังไงดีด้านหลังมีจิ้ที่ดูเหลือยังรอดอยู่ครับแล้วโนเทลครับไม่มีทางจะหนีแบบนี้โดนจิ้มฟรีจิ้มฟรีอยู่ครับกินฟรีมาเฟียคอดาวของแอคโคสแลมจัดการว่ามีฟิชเชอร์ขวางได้โอไปครับด้านหลังยิงมาตัวซับแล้วตายหนึ่งศพไลออนไล่ต่อที่ฟาต้าเดบเดเมจมีซูเมลพยายามจะช่วยอยู่กรีดไหมกรีดไหมยังยังไงบลิงมากรีด2ตัวครับแล้วก็ได้1ศพหุบไม่ทันครับจังหวะนี้เหลืออีครับไดรฟ์เข้าบ้านเปล่ายังไงเฟียเดินไล่มาแบบนี้ยังไงจิ๊เจ็บเจ็บเจ็บลิงเข้ามาเดบเดเมจครับโอ้โหงานไหมยังครับแม่ไม่ขึ้นแล้วฮะ
ได้หายใจหายคอบ้างครับสำหรับแฟน C9 แต่ว่าก็ยังไม่พอโดนตันไป
ตรงกลางครับโอ้ไม่ เอาคืนได้ไหมยังไงดีซูเมโดนเทคเอาไว้แต่2ซับครับสตันขวางก็ไม่มีอะไรแล้วฮะฮิวช่วยกันมาอันติรถก่อไอโอไว้ยังไงไม่มีจังหวะกลับเอาจังหวะกลับโดนแอคโคสแลมหุบเอาไว้จังหวะนี้สกรีนต่อหาอีกแล้วครับเชเกอร์บลิงมาสกรีนต่อครับโกยูนิเวิร์สมีหุบมาช่วยจังหวะนี้ยังไงครับเฟียเข้ามาจิ้มใหม่มีฮิวไว้กินไก่กินไก่จะเอาไม่ได้มิสเตอร์ก็ไม่รอดอยู่ดีฮะแบบนี้โอ้เอาคนนี้ละกันครับฟิชเชอร์ปิดกันมาฟาต้าไม่มีหุบแล้วฮะซื้อของเอาตายแอคโคสแลมเลิกกรีดครับ
ไม่ได้ที่เดินลงไป
2 ulti เลยฮะด้านล่างเอาได้เหมือนกันครับได้ไวเวิร์นครับจังหวะกันบ้านแล้วไงต่อมี blink มาโดนเฮกโดนจิ้วใส่แบบนี้มีดูดมานานแล้วไงไม่ไหวครับ warp กลับเลย locate เอายังไงฮะคุยกันหรือเปล่าแล้วถอยแบบนี้ไปเชิญ2ตัวสวยเหลือเกินตายคู่ไหมไอโอพึ่งรอดจากด้านบนมาแล้วก็ตายอยู่ดีฮะ blink มาสกินต่อไม่รอดอีกหนึ่งศพครับสำหรับมาเจอของนี้ยังไงดีซูเมลครับเอาฟอร์ตามผิดทางยังไงไหวหรือเปล่าแอคโคเลยครับจังหวะนี้โบนโอ้โหแล้วกรีดสวยอีกแล้วซูเมลรอดได้ยังไงครับ
Blink วิกตอรี่
โอ้ หมดทั้งทีมแน่นอนครับ GG ครับแชมป์เป็นของ EG เรียบร้อยนะครับรายการนี้ หยุดไม่อยู่จริงๆฮะ